ก็เจ็บตัวซะบ้างจะได้รู้สำนึก ถ้าฉันเป็นคนเจอแกนะป่านนี้แกยังไม่ฟื้นหรอกรู้ไหม
ยังไม่ทันไรคุณก็เข้าข้างไอ้คนที่มาทำร้ายลูกแล้วเหรอ ดีจริงๆ ไอ้คนน้องก็ได้ประกันตัว ส่วนพี่สาว ก็ได้งานเป็นถึงหน้าห้องท่านประธานบริษัท ทั้งๆที่น้องมันเนี่ยทำร้ายลูกเกือบตาย
อะไรนะแม่ นี่แม่หมายความว่าไงอ่ะ ใครมาเป็นหน้าห้องพ่อ
ก็พี่สาวไอ้คนที่มันทำร้ายแกไง
จริงเหรอ
ฉันต้องรับพี่สาวเขามาทำงาน ทดแทนความผิดที่พวกแกก่อขึ้นยังไงล่ะ
เหตุผลฟังดูดีจังเลยนะคะ แต่ว่ามันใช่เหรอคะ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่ามันสวย ก็เลยอยากจะได้เอาไว้เป็นของกินเล่นอีกคนหนึ่งหรือเปล่า
นี่คุณ
พ่อ แต่นั่นมันทำร้ายพีทนะ
แต่ฉันดูจากกล้องวงจรปิดแล้วแกเป็นคนเริ่มก่อน และที่สำคัญ แกเป็นคนต้นเรื่อง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ